เรามาถึงกันแล้วผมห้าเชียงเชียงแสนนะครับ ยาวเลย
กี่วันดี
กี่วันดี
ถอยจอดแนวขวางอีก
อ๋อ ถอยจอดแนวขวาง
เดี๋ยวตูมตามอีก
เอ้ยยางระเบิด เมื่อเมื่อคืนระเบิดตุ้มเลย นี่ครับ
ขวางหน้าเลย ผมอะผมบ้วย ผมบ้วย จอดฝั่ง
<laughs> ถึงกันครบหมดแล้วครับผม ชุด สิบห้าตู้ อะไรนะ
ไปเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำ
เล่นน้ำกัน
นี่ครับ วันนี้ไม่ได้ตรวจครับตรวจพรุ่งนี้
เราก็ไปเถอะ นู่นขึ้นมาจริงๆนึกว่าให้ลงนี่เขาลงนี่ตายเลยเนี่ย
นี่ เดี๋ยวชวนเล่นน้ำ
มียางในกันไหมอ่ะ
เฮ้ยหวยเข้
มียางในไหมอ่ะ
มีมีที่ตัดปัดยางอะ
โอ้โห
นี่เคยมาแล้ว
ทำไมนะ
เอายางในแล้วเส้น
ตอนลงแล้วมันไม่แทก
นู่นวันนั้นผมมาไหว้พระตรง
ถอยลงนี่ว่ะพี่
ให้ผมถอยลงผมไม่ถอยลงผมถอยไม่ได้
ไอ้ถอยลงก็ได้แต่ไอ้ตอนขึ้นผมจะขึ้นรอดเหรอวะเนี่ย
อืม โอ้โห แค่วันนั้นเนินไอ้ตรงที่ว่ารถชนตูดอะ ถอนพิเศษหัวโยกแล้วโยกอีกอยู่
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ตู้ที่ไปบรรจุระนองมา
ที่ผมไปลงตรงนี้เนี่ย
เรียบร้อยครับถึงเป็นที่เรียบร้อย
โน่เขายังลงเขายังลงกันอยู่เลยนู้นเนาะ
สวัสดีเชียงแสน สวัสดีเชียงแสน โอ้ฝนตกตลอดจะลงของได้ไหม